รกมากเลย อืม อืม ฝนก็จะตก แดดก็แดดร้อนก็ร้อนอู้หนังหัวนี่พองหมดเลยแม่ ร้อนมาก ค่ะ เหมือนฝนนี้ ครึมครึมลอยมาตั้งแต่ตอน บ่ายแล้วยังไม่ตกแต่ตอนบ่ายนี้แดดมากเลยแดดตั้งแต่เที่ยงจนถึง ห้าโมงเย็นแดดเปรี้ยงเลยอะร้อนมาก เขียดจะนาลองเอาฝนแหละ ลำบากอะ จนเขาไม่ตัดหญ้าคะนาน่ะ มันติดมันติดเสาเนี่ย